ไอ้เชี่ย เปลี่ยนถ่ายโซ่นะครับเปลี่ยนยางนะครับเตรียมทางเตรียมเดินทางไป ซาปานะครับ ตรงนี้เป็นสะพานพระรามสี่นะครับ หรือสะพานข้าม แม่น้ำเจ้าพระยาที่หัวถนนแจ้งวัฒนะ ข้ามไปฝั่ง ปทุมธานีนะครับ ซ้ายมือคือวัดบ่อ เขาทำกำแพงขึ้นมากั้นนะไม่เห็นทิวทัศน์ของวัดบ่อ นะครับ แม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ข้างล่างนะ นู่นวัดปรมัยยิกาวาส ดูวิวด้านบนนะ ถนนราชพฤกษ์นะ อยู่ข้างหน้า ตัดเข้าไป ขนานเข้ากรุงเทพนะ ถนนที่เราขับอยู่นี่เป็นถนนชัยพฤกษ์นะ นี่ถนนชัยพฤกษ์ ไปที่ ศูนย์ โมโตโฮลิกนะของ พระรามห้านะครับ ตรงแยกพระรามห้าเนี่ยแหละครับ จากพระรามสี่ไปพระรามห้า อ่า ก็เป็นชื่อสะพานทั้งนั้นนะครับ วันนี้มาวันนี้ก็ใช้ รถ Honda ซี อาร์ เอฟ สามร้อย ซี ซี นะครับ สามร้อย แอล อ๋อที่ตัดใจไม่ใช้ ตัวแรลลี่นะครับ แรลลี่เผื่อเผื่อวินดี้ไปเข้าป่านะครับ เออมันเป็นรถที่ เน้นวิ่งทางดำนะคันนั้นนะ เอ่อคันนี้เป็น L L นี่ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด ลิตรนะครับ คือ เจ็ดจุดแปด ลิตรนี่ก็สามารถที่จะวิ่งได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ต่อถังนะครับ ถ้าวิ่งอย่างประหยัดนะครับก็ได้เหมือนกัน เฉียดเฉียดสองร้อยนะครับไม่ขับไวนะครับ ถ้าขับไวก็กินครับถ้าขับไม่ไวก็ประหยัด นะ ถ้าข้ามไปนู่นก็ออกไปนู่นนะครับ วัดเล่งในยี่ถึงบางบัวทอง ตัดลงไปนู่นละครับ อ๋อ ไซน้อยนั่นนะครับ ออกไปกาญจนบุรีได้ นะครับ ทางนี้ทางนั้นก็ข้ามถนน วงแหวนรอบนอกหรือกาญจนาภิเษกนั่นเอง ถนนวงแหวนรอบในก็คือถนนรัชดาภิเษกนะครับกรุงเทพมหานคร เป็นจุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลางกรุงเทพอยู่ที่ไหนครับไม่ใช่ศาลาว่าการกรุงเทพนะครับ ก็คือลานอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนั่นเอง นั่นคือใจกลางกรุงเทพมหานคร ท่านที่จะเดินทางออกไปต่างจังหวัดนะครับจะถามหาว่าเออนับที่ไหน เริ่มนับศูนย์กิโลเมตรที่ไหนก็คือ ลานอนุสาวรีย์ ประชาธิปไตยถนนราชดำราชดำเนินกลางนั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้วินดีก็ยังไม่เข้าใจเข้าใจว่าไป เริ่มนับศูนย์จาก ศาลาว่าการกทมหรือ ตรงเสาชิงช้านั่นนะครับ ความจริงแล้วไม่ใช่นะครับ อืม ก็ถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางของประเทศไทยก็คือ ลานอนุสาวรีย์หรืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เป็นใจกลางเป็น ความหมายก็คือ เราจะปกครองโดยประชาชนเพื่อ ประชาชน นะครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วเป็นอย่างที่เราคาดหวังไว้ หรือ เปล่านั้นก็ ให้ ทุกคนนะครับ ลองคิดดูว่าการปกครองของไทยตอนนี้ เป็นประชาธิปไตยเต็มใบหรือยังนะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องเราไม่คิดสานต่อให้เป็นการปกครองโดย ประชาชนอย่างแท้จริง นั้นก็ ทำให้ มีคณะปฏิวัติคณะต่างๆนั้นนะครับเข้ามาทำการปฏิวัติอยู่บ่อยๆนะครับ ฉะนั้นเราอย่าได้นิ่งนอนใจนะครับเพราะว่า รูปแบบการปกครอง ของไทย ใจกลางก็คือ ประชาธิปไตย แต่ในทางปฏิบัติก็ขอให้พวกเราช่วยกันนะครับ เป็นหูเป็นตาเป็นตา สอดสายสอดส่องนะครับ ร่วมกัน ไม่ให้เกิดการปฏิวัติขึ้นมาอีกนะครับ มันทำให้ ประเทศไทยเราถอยหลัง ไปหลายสิบยี่สิบปีนะครับ การจะใส่ความกัน ว่า เป็น เขาเรียกอะไร เผด็จการรัฐสภาอะไรพวกนี้ มันเป็นโวหาร มันเป็นคำที่เอามาพูดเพื่อที่จะทำลาย คนดีนะครับ นี่แหละ การที่เอาใครลงจากอำนาจก็ยังหา ข้อหาให้เขายังไม่ได้เลยนะครับ ก็ไปกล่าวโทษเขาซะแล้วนะครับ พวกหูเบา ก็เป็นเหยื่อนะครับ ก็ทำให้เห็นว่าการลงทุนของต่างชาติที่ จะมาลงทุนให้เมืองไทยเรา เขาก็เปลี่ยนฐานลงทุนนะครับไปลงทุน ที่เวียดนามทำให้ จี ดี พี นะครับ ตัวชีวิตการความเจริญนะครับ ไปเจริญที่เวียดนาม ไทยตามเวียดนามแล้วครับตอนนี้เป็นยังไงล่ะครับ อ่า คนที่ไม่สนใจการเมืองนี่จะเป็น เปี้ยล่างนะครับ เขาจะหลอกยังไงก็ได้นะครับ ฉะนั้นเราจงตื่นตัวสักทีนะครับ ได้มาสนใจมาใส่ใจ อืม มาใส่ใจ ใครมาเส้นนี้นะครับ ถ้าวิ่งชิดซ้ายนะครับมันบังคับให้ลงซ้ายหมดเลยมันจะบ้าแล้วครับคนออกแบบ ไม่ถูกต้องเลยนะครับตรงนี้ คนที่ขับรถเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เขาจะวิ่งชิดซ้ายมาเรื่อยๆไปตะล่อมเขาออกไปเส้น อ ออกไปที่ เซ็นทรัลเวสเกตนะครับมันไม่ถูกต้องนะครับ อืม ทำให้รถมอเตอร์ไซค์ต้องมาวิ่งในเลนในนะครับ ป้ายบอกก็ไม่ชัดเจนนะครับทำให้เวนดี้หลงอยู่หลายครั้งนะครับ นี่นะครับเป็น จะไปสู่วงแหวนนะครับวงแหวนพระรามห้านะครับตรงนี้ครับ เริ่มเตรียมเลี้ยวขวานะครับ ถ้าไปอยู่เลนในนะครับตรงนี้ฮะ เลนในตรงนี้ฮะ บังคับให้ลงอุโมงค์อย่างเดียวครับต้องไปหยุดเทิร์นกลับมาครับ นี่สะพานพระรามห้าอ้าวไม่ใช่สิวงเวียนพระรามห้านะครับ ตรงนี้เรียก วงเวียนพระรามห้านะครับซ้ายมือก็ไปสะพานพระรามห้าข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงไปก็เข้ากรุงเทพ ตรงนั้นอันตรายนะครับเขามอเตอร์ไซค์คันนั้น โอ้ตรงนี้มีร้านขาย ปิ๊บนะครับขายกล่อง ใส่ท้ายรถมอเตอร์ไซค์นะครับ อืม ไฟแดงอยู่ไปอ่ะเออ
พ่อเป็นผู้ขยัน
ไม่ใช่หรอกเรา
ทำไรไถนาทุกวัน
ออกไปเร็ว
สร้างชีวิตและครอบครัวไม่เคยหยุดพักสักวัน แม่การีเก่งค้าเก่งขาย สร้างอนาคตให้ลูกไม่เคยหวั่นไหว รวมใจชาวผาพรม
โรยัลอัลฟิล
ฝ่าฟันทุกยากไป
โรยัลอัลฟิลเมื่อวานเขาจัดงานนะ
พี่น้องแปดคน รักและคอยห่วงใย พี่สดพี่ออดพี่นาง
ม
พี่แดีงแอนพี่ติ๊กพี่ปุ๊กพี่ป๋องและผู้สุดท้องก็คือตะลือว่าวินดีพวกเรารวมใจเป็นหนึ่งเดียวไม่ว่าความตายจะมาพรากเราก็ไม่เปลี่ยนพี่น้องกลมเกลียวรักกันตลอดไป
สนเตสนะครับ สนเตสมา ให้ทดสอบนะครับการขับ อันนี้ เขา ทดสอบรถกันนะครับ ร้อยมาที่
ครอบครัวพาผมมั่นคง
ศูนย์โมโต
อยู่เคียงข้างกัน
พระรามห้า
พ่อแม่ทุ่มเท
เข้ามาที่ตรงนี้ครับรวมทุกยี่ห้อเลยอยู่ที่นี่
สร้างชีวิตให้เรา เลี้ยงดูและสอนให้เราเติบโต
ศูนย์ที่นี่เปิดกี่โมงก็จำไม่ได้แล้ว
ขยันอดทนสู้ไม่เคยท้อ
โมโตคลับ คลับโมโต
เราจะเดินตามรอยเท้าของพ่อและแม่ รวมใจชาวผาปรง เราจะก้าวไป
ที่ตรงนี้
ผ่านพ้นทุกวันด้วยความรักไม่เคยห่างไกล ครอบครัวนี้จะอยู่เคียงข้างเสมอ ภาพลงคือพลังที่ไม่มีวันแตกสลาย
เจ้าหน้าที่อยู่ข้างใน
วินดีวินดีออนอา แต่งเพลงนี้เพื่อพี่น้องทุกคน วินดีวินดีออนอา
ห้องแอร์เย็น ผมบ่นด่าเลยบอกเฮียผมถ้าบริการไม่ดีผมบ่นเฮียไม่ว่านะ
พ่อบุญเขาขยัน ทำไรไถนาทุกวัน
เออ
สร้างชีวิตและครอบครัว
ticket บอกพี่ มันมันทริป
ไม่เคยหยุดพักสักวัน
มันเป็นทริปซูซูกินะพี่เอาว่าอย่างเงี้ย
แม่กาเรียนเก่งขา
เออซูซูกิถ้าซูซูกิพี่ไม่ไป
เก่งขา
เอาไปมาเฮียโทรมา
อาย สร้างอนาคต
เออ
ให้ลูกไม่เคยหวั่นไหว รวมใจชาวภาครง
ดี
ฝ่าฟันทุกยากไป พี่น้องแปดคน
ยาง
รักและคอยห่วงใย
ใส่ยางนะครับ ที่ศูนย์พระรามห้า
พี่สดพี่
ไม่มีของพร้อมให้บริการนะครับก็ต้องวิ่งมาวันนี้
ออดพี่นาง พี่แดงแอนพี่ติ๊กพี่ปุ๊กพี่ป๋องและผู้สุดท้องก็คือตั้งรือว่าวินดีวินดี
ใส่สเตอร์โซ่ยกชุดแล้วก็ ยางหน้ายางหลัง
วินดีออนอา
ไอ อาร์ซีนะครับเป็นยางกึ่ง เหมือนเดิมนะครับ
แต่งเพลงนี้เพื่อพี่น้องทุกคน
เหมือนกับที่ติดรถมานะ
วินดีวินดีออนอา วินดีวินดีออนอา